หมู่บ้านหนองคูนในยามเช้า เสียงไก่ขันดังแข่งกับเสียงลมพัดผ่านทุ่งนา ชาวบ้านเริ่มออกไปทำไร่ไถนา ควันไฟจากเตาหุงข้าวลอยอ้อยอิ่งทั่วหมู่บ้าน แต่มีบ้านหลังหนึ่ง เงียบสนิท ไม่มีเสียงคน ไม่มีเสียงเตา มีเพียงเสียงกรนเบาๆดังออกมาจากใต้ถุนบ้าน บ้านหลังนั้นเป็นบ้านของตาเพิ่ม ตาเพิ่มเป็นชายชราที่ใครๆในหมู่บ้านรู้จักดี ไม่ใช่เพราะใจดี ไม่ใช่เพราะร่ำรวย แต่เพราะเขาเป็นคนขี้เกียจที่สุดเท่าที่เคยมีมา นาเป็นสิบไร่แต่ปล่อยร้าง ควายมีแต่ผอมจนเห็นซี่โครง จอบเสียมวางพิงฝาเป็นสนิม แต่เพิ่มมักพูดประโยคเดิมเสมอว่า ทำไปก็เหนื่อย ไม่ทำก็ยังมีข้าวกิน ลูกสาวของเขา แม่พิมพ์ เป็นคนละแบบกับพ่ออย่างสิ้นเชิง เธอขยัน อดทน และเงียบ ทำงานทุกอย่างตั้งแต่เด็ก หาฟืน หุงข้าว ปลูกผัก จนร่างกายผอมบางแต่ใจแข็งแกร่ง แม่พิมพ์มักคิดในใจว่า ถ้าพ่อไม่เปลี่ยน บ้านนี้คงไม่มีวันดีขึ้น วันหนึ่ง ชายหนุ่มจากหมู่บ้านใกล้ๆ ชื่ออิน เข้ามาสู่ขอแม่พิมพ์ อินเป็นคนไม่พูดมาก แต่ทุกคนรู้ว่าเขาขยันเป็นที่สุด ออกนาแต่เช้ากลับบ้านค่ำ ไม่เคยเห็นนั่งเฉย หลังแต่งงาน อินย้ายมาอยู่บ้านพ่อตา ตามธรรมเนียมชาวบ้านหนองคูน เช้าวันแรกที่อินตื่น เขาตื่นก่อนฟ้าสาง มองไปรอบบ้านเห็นหญ้ารก คันนาพัง น้ำขังเป็นหย่อมๆ อินถอนหายใจเบาๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า บ้านนี้ต้องเริ่มใหม่หมด เขาหยิบจอบ เริ่มถางหญ้าหน้าบ้าน เหงื่อไหลตั้งแต่ดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่ ไม่นานเสียงตาเพิ่มดังขึ้นจากใต้ถุนบ้าน เฮ้ย ทำอะไรแต่เช้า คนจะนอน อินยกมือไหว้ ผมจะถางหญ้าไว้ปลูกผักครับพ่อ ตาเพิ่มหัวเราะหึหึ ปลูกไปก็ไม่งอก ขยันไปก็จนเหมือนเดิมนั่นแหละ อินไม่เถียง เพียงก้มหน้าทำงานต่อ วันนั้นทั้งวัน อินซ่อมรั้ว ปะหลังคา ขุดร่องน้ำรอบนา จนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ส่วนตาเพิ่ม กินแล้วก็นอน ตื่นมาก็บ่น แล้วก็นอนต่อ คืนนั้น แม่พิมพ์มองสามีด้วยความเป็นห่วง เหนื่อยไหมอิน พ่อฉันเป็นแบบนี้มาตลอด อินยิ้มบางๆ ไม่เป็นไร ถ้าผมไม่ทำ บ้านนี้ก็จะไม่มีใครทำ ใต้แสงตะเกียงริบหรี่ ตาเพิ่มนอนฟังอยู่เงียบๆ คำพูดนั้นเหมือนเข็มเล็กๆ ที่เริ่มทิ่มแทงใจเขาโดยไม่รู้ตัว แต่เขายังไม่ยอมรับ และยังไม่รู้เลยว่า การมาของลูกเขยคนนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล รุ่งเช้าวันใหม่ของบ้านตาเพิ่ม หมอกบางๆลอยคลุมทุ่งนา เสียงไก่ขันดังขึ้นอีกครั้ง และอีกครั้งหนึ่ง คนเดียวในบ้านที่ตื่นก่อนใครยังคงเป็นอิน เขาลุกขึ้นอย่างเงียบๆ ไม่อยากปลุกใคร หยิบเสียมคู่เก่าที่ขึ้นสนิม มาขัดจนเงาแล้วเริ่มขุดดินหลังบ้าน ดินแข็ง เหมือนใจคนที่ไม่เคยถูกเปลี่ยน อินหว่านเมล็ดผัก ผักบุ้ง คะน้า พริก มะเขือ เมล็ดเล็กๆ หล่นลงสู่ดินแห้ง เขากลบมันด้วยดิน รดน้ำอย่างทนุถนอม เหมือนรดความหวัง สายหน่อย ตาเพิ่มตื่น เดินงัวเงียออกมา เห็นลูกเขยก้มหน้าก้มตาทำงาน เขาหัวเราะในลำคอ ดินมันตายแล้ว ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นล็อก เสียแรงเปล่า อินยิ้ม ถ้าไม่ลองก็จะไม่มีวันรู้ครับพ่อ ตาเพิ่มสบถเบาๆ แล้วกลับไปนอนต่อ ไม่กี่วันถัดมา ข่าวเริ่มกระจายไปทั้งหมู่บ้าน ว่าลูกเขยตาเพิ่มทำไร่ทำผัก ทั้งที่พ่อมันขี้เกียจแท้ๆ บางคนหัวเราะ บางคนส่ายหน้า บางคนพูดตรงๆว่า ขยันไปก็เลี้ยงคนขี้เกียจ เหนื่อยฟรี คำพูดพวกนั้นอินได้ยิน แต่ไม่เคยตอบโต้ เขาเชื่อว่างานที่ทำจะตอบแทนคำพูดเอง สองสัปดาห์ผ่านไป เช้าวันหนึ่ง แม่พิมพ์ร้องเรียกสามีด้วยเสียงตื่นเต้น อิน ดูนี่สิ ต้นผักบุ้งขอพ้นดิน ใบเขียวอ่อนสั่นไหวตามลม ต้นคะน้าเริ่มแตกใบ พริกเริ่มตั้งยอด อินยิ้มกว้างเป็นครั้งแรกตั้งแต่ย้ายเข้าบ้านนี้ ตาเพิ่มเดินมาดู ยืนมองเงียบๆ ไม่พูดอะไร แต่ในใจมีบางอย่างสั่นคลอน ดินที่กูเคยว่าตาย มันยังไม่ตายเลยนี่หว่า เย็นวันนั้น ชาวบ้านแวะมาดูผัก มีคนขอซื้อผักบุ้งกำหนึ่ง อินไม่คิดราคาแพง แค่แลกข้าวสารมาถุงเล็กๆ ตาเพิ่มมองถุงข้าว นิ่งอยู่นาน คืนนั้น เขานอนไม่หลับ ภาพผักเขียวๆลอยวนอยู่ในหัว พร้อมกับคำพูดที่เขาเคยพูดใส่ลูกเขย ขยันไปก็จน แต่ความจริงเริ่มตบหน้าเขาเบาๆ เช้าวันต่อมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ตาเพิ่มตื่นก่อนแดด เขานั่งมองอินทำงาน ไม่บ่น ไม่ด่า แค่มอง ก่อนจะพูดเบาๆว่า ถ้าจะปลูกเพิ่ม เอ็งเหลือเมล็ดให้ข้าสักหน่อยไหม อินหันมายิ้ม ยื่นถุงเมล็ดเล็กๆให้ ได้เลยครับพ่อ ดินยังรับเมล็ดได้เสมอ ถ้าเจ้าของมันยอมก้มลงปลูก ตาเพิ่มกำถุงเมล็ดแน่น แม้ยังไม่กล้าลงมือ แต่เป็นครั้งแรกที่เขาอยากทำ เช้าวันพระใหญ่ของหมู่บ้านหนองคูน ลานวัดคึกคักกว่าทุกวัน ชาวบ้านแต่งตัวเรียบร้อย หอบข้าวปลาอาหารมาใส่บาตร แต่เพิ่มเองก็มา แม้จะไม่ค่อยอยาก แต่กลัวคนพูดว่าไม่ออกสังคม อินกับแม่พิมพ์ หาบกาก้าผักสด ผักบุ้ง คะน้า พริกเขียว ผักจากแปลงหลังบ้านที่เขาปลูกเอง พอวางตะกร้า เสียงซุบซิบก็เริ่มขึ้น ผักบ้านตาเพิ่มนี่เขียวดีนะ ฝีมือลูกเขยล้วนๆน่ะสิ ถ้าไม่มีอิน บ้านนั้นคงร้างไปแล้ว คำพูดเหล่านั้นเหมือนแดดแรงๆ ส่องใส่หน้าตาเพิ่มเต็มๆ มีชายคนหนึ่งพูดดังขึ้นโดยไม่ตั้งใจจะร้าย แต่แทงใจคนฟังที่สุด ตาเพิ่มโชคดีนะ ได้ลูกเขยดีกว่าลูกแท้ๆซะอีก เสียงหัวเราะเบาๆ ดังรอบวง ตาเพิ่มหน้าแดง มือสั่น ศักดิ์ศรีที่เคยยึดถือเหมือนถูกเหยียบลงดิน อินยืนนิ่ง เขารู้ว่าคำพูดพวกนั้นไม่ได้ทำร้ายเขา แต่มันกำลังทำร้ายพ่อตา หลังใส่บาตร พระท่านหนึ่งมองผักในตะกร้าแล้วยิ้ม พูดขึ้นช้าๆว่า ของที่ได้มาจากแรงตน จะเลี้ยงคนทั้งบ้านได้ ของที่ได้มาจากการนอนรอ จะเลี้ยงได้แค่ความอาย คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนัก ทุบใจตาเพิ่มเต็มแรง กลับจากวัด แดดแรง ทางเดินยาว ตาเพิ่มเดินช้าลงเรื่อยๆ อินหันไปจะช่วย แต่ตาเพิ่มยกมือห้าม ไม่ต้อง ข้ายังเดินไหว แต่ความจริงคือ เขาเหนื่อย ไม่ใช่แค่กาย แต่ใจ พอกลับถึงบ้าน ตาเพิ่มนั่งลงใต้ต้นมะม่วง มองแปลงผักเขียวสด น้ำตาหยดลงบนดิน กูเคยหัวเราะใส่คนขยัน วันนี้คนทั้งหมู่บ้านหัวเราะใส่กู เย็นวันนั้นเป็นครั้งแรกที่ตาเพิ่มไม่อยากกินข้าว ไม่อยากนอน และไม่อยากหลบสายตาใคร อินเดินมานั่งข้างๆ ไม่พูดปลอบ ไม่สอน แค่นั่งเป็นเพื่อน ผ่านไปนาน ตาเพิ่มพูดเสียงแหบ ถ้าข้าลุกขึ้นทำตอนนี้ มันจะสายไปไหม อินส่ายหน้าเบาๆ ตราบใดที่ยังหายใจ ยังไม่สายครับพ่อ ตาเพิ่มหลับตา สูดลมหายใจลึก มือเหี่ยวย่นกำดินไว้แน่น เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขารู้สึกว่า ศักดิ์ศรีไม่ได้อยู่ที่คำพูดของคนอื่น แต่อยู่ที่สิ่งที่เรากล้าลุกขึ้นทำ และคืนนั้นเอง เขาตัดสินใจบางอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนชะตาชีวิตเขา วันที่ร่างกายทรยศหัวใจ เช้าวันนั้น ท้องฟ้ามืดครึ้ม ทั้งที่ยังไม่ถึงฤดูฝน ลมพัดแรงผิดปกติ เหมือนลางบางอย่างกำลังจะมา ตาเพิ่มตื่นเช้ากว่าปกติ เป็นวันที่สอง เขานั่งนิ่งอยู่ที่ขอบเตียง ใจคิดอยากลุกไปช่วยอินถางหญ้า อยากทำให้ได้สักนิด เพื่อไม่ให้คำพูดเมื่อวานเป็นแค่ลมปาก แต่พอเขาลุกขึ้น โลกทั้งใบก็หมุนคว้าง ขาอ่อน มือสั่น ภาพตรงหน้ามืดลง ก่อนร่างชราจะทรุดลงกับพื้นดังโครม เสียงแม่พิมพ์กรีดร้อง อินเรียกวิ่งเข้ามา อุ้มพ่อตาขึ้นวางบนเสื่อ เหงื่อเย็นเกาะเต็มตัวตาเพิ่ม พ่อ พ่อได้ยินผมไหมครับ ตาเพิ่มพยายามลืมตา แต่ร่างกายไม่ฟังคำสั่ง หัวใจเต้นแรงราวจะหลุดออกมา อินไม่รอช้า แบกพ่อตาขึ้นหลัง ฝ่าสายฝนพรำ วิ่งไปบ้านหมอพื้นบ้านท้ายหมู่บ้าน ระหว่างทางตาเพิ่มได้ยินเสียงลมหายใจหอบของลูกเขย ได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง และได้ยินเสียงในหัวที่ตะโกนใส่เขา มึงคิดจะเริ่มตอนแก่ แต่ร่างกายมึงไม่รอแล้ว ตาเพิ่มนอนซมอยู่หลายวัน ไข้สูง กินอะไรไม่ลง หมอพูดตรงๆว่า ถ้ายังไม่เปลี่ยนชีวิต ร่างกายจะทรุดกว่านี้อีก อินเศร้าไม่ห่าง เช็ดตัว ป้อนยา ตื่นกลางดึกทุกครั้งที่พ่อตาไอ คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก ตาเพิ่มสะดุ้งตื่น เห็นอินนั่งพิงเสา หลับไปทั้งที่ยังถือผ้าชุบน้ำอยู่ในมือ น้ำตาไหลลงข้างแก้มตาเพิ่ม เขาพูดกับตัวเองเบาๆ ข้าไม่เคยทำอะไรให้เอ็ง แต่เอ็งกลับทำทุกอย่างให้ข้า เช้าวันต่อมาตาเพิ่มเรียกอินมานั่งใกล้ๆ เสียงเขาแหบพร่า อิน ถ้าข้าหาย ข้าขอทำงานกับเอ็งได้ไหม แม้ทำได้แค่เล็กน้อยก็ยังดี อินยิ้ม ยิ้มแบบที่ไม่เคยมีความโกรธอยู่ในนั้นเลย พอไม่ต้องพิสูจน์อะไร แค่ยังอยากมีชีวิตอยู่ก็พอแล้วครับ คำพูดนั้นทำให้ตาเพิ่มร้องไห้ออกมา ร้องไห้เหมือนเด็กที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองได้รับความรักโดยไม่ต้องแลกอะไรเลย หลังจากวันนั้นตาเพิ่มค่อยๆฟื้น ยังเดินไม่คล่อง ยังเหนื่อยง่าย แต่ทุกเช้า เขาจะนั่งมองอินทำงานด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเขารู้แล้วว่า ชีวิตไม่ได้ให้โอกาสเราเสมอ แต่เมื่อมันให้มาแล้ว ถ้าไม่คว้าไว้ มันจะไม่ย้อนกลับมาอีก เช้าวันหนึ่ง หลังฝนตกติดต่อกันหลายวัน อากาศเย็นกว่าปกติ หมอกบางคลุมทุ่งนาเหมือนผ้าขาว ตาเพิ่มลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ร่างกายยังอ่อนแรง ขาเหมือนจะไม่เป็นของตัวเอง แต่ในอก มีไฟอ่อนๆดวงหนึ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิต เขานั่งนิ่งอยู่นาน ฟังเสียงจอบกระทบดิน ฉึก ฉึก เสียงนั้นไม่ดัง แต่สม่ำเสมอ อินกำลังทำงาน ตาเพิ่มพยุงตัวลุก คว้าไม้เท้า ก้าวทีละก้าวออกไปยังหลังบ้าน อินเห็นเข้า รีบวางจอบ พ่อไม่ต้องออกมาก็ได้ เดี๋ยวผมทำเอง แต่เพิ่มสายหน้า เหงื่อเริ่มซึมทั้งที่ยังไม่ทำอะไร ข้าขอแค่ จอบมันดูสักครั้ง อินลังเลก่อนจะยื่นจอบให้ มือของตาเพิ่มสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะร่างกายไม่เคยชินกับงานนี้เลย เขาปักจอบลงดิน แรงน้อยนิด ดินแทบไม่ขยับ ตาเพิ่มหัวเราะแห้งๆ เสียงสั่น ทั้งชีวิตข้าไม่เคยรู้เลยว่า ดินมันหนักขนาดนี้ เขาลองอีกครั้งและอีกครั้ง เหงื่อไหลลงดวงตา แสบ แต่เขาไม่ปาดออก แม่พิมพ์ยืนมอง น้ำตาไหลเงียบๆ ภาพพ่อที่เคยนอนทั้งวันกำลังยืนสู้กับดิน สู้กับตัวเอง ไม่ถึงสิบจอบ ตาเพิ่มก็ทรุดนั่ง หอบแรง หัวใจเต้นถี่ อินจะเข้าไปพยุง แต่ตาเพิ่มยกมือห้าม อย่าพึ่ง ข้ายังไม่อยากแพ้วันนี้ เขานั่งพัก มองแปลงผัก แล้วพูดเบาๆ เมื่อก่อนข้าโทษฟ้า โทษดิน โทษโชค วันนี้ข้ารู้แล้ว คนที่ข้าควรโทษที่สุด คือข้าเอง คืนนั้นตาเพิ่มปวดเมื่อยทั้งตัว นอนไม่หลับ แต่เป็นการปวดที่เขายอมรับ เพราะมันมาจากการได้ทำ วันต่อๆมา เขาออกมาช่วยอินทุกเช้า ไม่มาก แค่ถอนหญ้า รดน้ำ นั่งเฝ้าแปลงผัก ชาวบ้านเริ่มสังเกต เริ่มพูดกันเบาๆ แต่เพิ่มเปลี่ยนไปแล้วนะ แก่ขนาดนั้นยังลุกขึ้นทำได้ คำพูดเหล่านั้นไม่ทำให้ตาเพิ่มภูมิใจ แต่ทำให้เขาไม่อายอีกต่อไป ฤดูเก็บเกี่ยวมาถึง ข้าวเต็มนา ผักเต็มแปลง บ้านที่เคยเงียบ กลับมีเสียงหัวเราะ วันหนึ่ง ตาเพิ่มเรียกอินกับแม่พิมพ์มานั่งใต้ต้นมะม่วง มือเหี่ยวย่นของเขาวางบนมือทั้งสอง ข้าไม่มีสมบัติให้ ไม่มีเงินทอง มีแค่คำขอโทษที่มาช้าเกินไป อินก้มกราบ น้ำตาหยดลงบนตักพ่อตา พ่อไม่เคยเป็นหนี้ผม แต่วันนี้พ่อให้ผมเห็นว่า คนเราเปลี่ยนได้ แม้จะช้าแค่ไหนก็ตาม ไม่นานหลังจากนั้น ตาเพิ่มจากไปอย่างสงบ ใต้ต้นมะม่วงต้นเดิม ในเช้าที่อากาศเย็น มือเขาวางบนจอบ เหมือนคนที่พักจากงาน ไม่ใช่หนีงาน ชาวบ้านช่วยกันจัดงานศพ อินเป็นคนเฝ้าศพ คืนสุดท้าย ลมพัดเบาๆ เหมือนเสียงกระซิบ ขอบใจ ที่ไม่ปล่อยให้ข้าตาย ทั้งที่ยังไม่เคยมีชีวิต อินมองท้องฟ้า ยิ้มทั้งน้ำตา เพราะเขารู้ว่าความขยันของเขาไม่ได้แค่เลี้ยงครอบครัว แต่มันได้ปลุกชีวิตคนหนึ่งให้ตื่นขึ้นก่อนเวลาจะหมด บางคนไม่ได้ล้มเหลวเพราะไม่มีโอกาส แต่ล้มเหลวเพราะไม่เคยลุก และบางคนลุกช้า แต่ลุกจริงก็ยังมีค่าทั้งชีวิต